สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนการอ่านคำอักษรสามหมู่ ห้องเรียนครูพัฒนะคะ นักเรียนยังจำกันได้ใช่ไหมคะ การอ่านคำอักษรสามหมู่นะคะ จะประกอบด้วยอักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำนะคะ การอ่านคำอักษรสูงนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ เพราะว่าเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าอักษรสูงเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 11 ตัวอักษรนะคะ ในวันนี้เราจะมาทราบถึงวิธีการจำอักษรสูงนะคะ โดยการที่เราจะท่องคำต่อไปนี้นะคะ จะมีคำว่า ผี ฝาก ถุง ข้าวสาร ให้ฉันนะคะ ถ้าครูพัฒถามนักเรียนนะคะ ว่าวรรณยุกต์ไทยมีอยู่ด้วยกันกี่รูปนะคะ นักเรียนก็จะตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่ามีอยู่ด้วยกัน 4 รูปนะคะ คือไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี แล้วก็ไม้จัตวานะคะ แต่ถ้าครูพัฒถามนักเรียนว่า วรรณยุกต์ไทยมีด้วยกันกี่เสียงนะคะ นักเรียนก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าวรรณยุกต์ไทยมีด้วยกัน 5 เสียงนะคะ เราจะนับเสียงสามัญที่ไม่ใส่รูปวรรณยุกต์ใดๆนะคะ เป็นเสียงที่1นะคะ ลำดับต่อมาก็จะเป็นเสียงเอก แล้วก็เป็นเสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา เสียงของ รูปวรรณยุกต์นะคะ รูปวรรณยุกต์ไทยเนี่ย สรุปว่ามีอยู่ด้วยกัน 4 รูป แล้วก็เสียงวรรณยุกต์เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 5 เสียงนะคะ คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวานะคะ ครบทั้ง 5 เสียง คำว่าผีเนี่ยให้เราจำเป็นผอผึ้งนะคะ คำว่าฝากก็คือฝอฝา คำว่าถุงก็คือถอถุงถอฐานนะคะ คำว่าข้าวคือขอไข่ขอขวดนะคะ คำว่าสารคือสอสาราสอฤาษีสอเสือนะคะ คำว่าให้ก็คือหอหีบ แล้วก็คำว่าฉันนะคะ ก็คือฉอฉิ่งนะคะ ถ้านักเรียนจำคำต่อไปนี้ได้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถท่องจำ อักษรสูงได้ทั้งหมดเลยนะคะ โดยที่นักเรียนไม่ลืมนะคะ แล้วก็นักเรียนจะสามารถ ผันคำอักษรสูงได้อย่างแม่นยำ อักษรสูงนะคะ เราจะผันได้ไม่ครบทั้ง 5 เสียงนะคะ เนื่องด้วย อักษรสูงเนี่ยมีเสียงสูงนะคะ เราจะสามารถผันได้เพียง 3 เสียง 3 รูปนะคะ นักเรียนจะสังเกตนะคะว่า คำแรกของทุกบรรทัดนะคะ ก็จะไม่มีวรรณยุกต์ใดๆนะคะ ก็คือเป็นรูปสามัญแต่ว่าอักษรสูงเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นรูปสามัญแต่ว่าเป็นเสียงจัตวานะคะ ในทุกบรรทัดเลยนะคะ บรรทัดแรกนะคะ จะเป็นคำว่าผา พอใส่ไม้เอกนะคะ ก็จะอ่านว่าผ่า ใส่ไม้โทก็จะอ่านว่าผ้าใช่ไหมคะ เราจะผันได้ว่าผาผ่าผ้า คำว่าผีนะคะ เป็นรูปสามัญนะคะ พอใส่ไม้เอกจะอ่านว่าผี ใส่ไม้โทจะอ่านว่าพี่นะคะ เราผันได้ว่าผีผีพี่นะคะคำว่าโผนะคะ พอใส่ไม้เอกจะเป็นคำว่าโผ พอใส่ไม้โทจะเป็นคำว่าโพนะคะ ผันได้ว่าโผโผโพคำว่าผูนะคะ เราก็จะผันได้ว่าผูผูผู้คำว่าเพนะคะ เราก็จะผันได้ว่าเพเพเพ่นะคะซึ่งไม่ใช่เรื่องยากสำหรับนักเรียนเลยนะคะ ขอให้ตั้งใจผันนะคะ แล้วก็ไปหัดท่องจำอักษรสูงด้วยนะคะ นักเรียนคะในหน้านี้ครูพัฒน์ได้ยกตัวอย่างอักษรสูงบางตัวนะคะ เข้ามาเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกอ่านกันนะคะ เรามาฝึกอ่านผันคำอักษรสูงกันนะคะผออาผาผาเอกผา ขออาขาขาเอกขา ชออาฉาฉาเอกชา ผออาผาผาโทผ้า ขออาขาขาโทข้า หออาหาหาโทห้า สออีสีสีเอกสี่ ขออีขีขีเอกขี สออูสูสูโทสู้ หออูหูหูโทฮู้ ผออูผูผูโทผู้ ถออาถาถาโทท่า สออูสูสูโทสู้ ท่าสู้ ผออูผูผูโทผู้ ขออีขีขีเอกขี ผู้ขี่ หออาหาหาโทห้า สออีสีสีเอกสี่ ห้าสี่ ขอให้นักเรียนตั้งใจฝึกอ่านกันนะคะ นักเรียนคะต่อไปนะคะ เป็นการเรียนรู้การฝึกอ่านผันคำอักษรกลางนะคะ ซึ่งอักษรกลางเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 9 ตัวนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะบอกครูพัฒน์ได้ว่าอักษรกลางเนี่ยมีวิธีการจำคืออะไรบ้างนะคะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง นักเรียนเคยตอบครูพัฒน์แบบเสียงดังฟังชัดเลยใช่ไหมคะคำว่าไก่ก็คือกอไก่คำว่าจิกก็คือจอจานคำว่าเด็กก็คือดอเด็กดอชฎานะคะคำว่าตายคือตอเต่าตอประตักคำว่าบนคือบอใบไม้คำว่าปากคือปอปลาแล้วก็คำว่าโอ่งก็คือออ่าง ง่ายๆเลย นักเรียนคะการอ่านผันคำอักษรกลางเนี่ยจะง่ายที่สุดเลยใช่ไหมคะเพราะว่าสามารถผันได้ครบทั้ง5เสียง นักเรียนจะมาลองสังเกตคำแรกของทุกบรรทัดนะคะจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ใดๆนะคะก็คือจะเป็นเสียงสามัญแล้วก็รูปสามัญรูปกับเสียงเนี่ยจะตรงกันเลยนะคะ ไปดูบรรทัดแรกนะคะคำว่าปลายนะคะปอายอปายปออายอปายปายเอกปายปออายอปายปายโทป้ายปออายอปายปายตรีปายปออายอปายไม้จัตวาปายนะคะปายปายป้ายปายปายใช่ไหมคะ มาดูบรรทัดที่2กันนะคะ ปอยปอย ปอยปอย ปอยเอกปอย ปอยปอย ปอยโทป้อย ปอยปอย ปอยตรีป้อย ปอยปอยไม้จัตวาป๋อยนะคะ ปอยปอย ป้อย ป้อย ป๋อย บรรทัดที่3นะคะ ปโอยโปย ปโอยโปย โปยเอกโปย ปโอยโปย โปยโทโป้ย ปโอยโปย โปยตรีโป้ย ปโอยโปยไม้จัตวาโป๋ย โปยโปย โป้ย โป้ย โป๋ยนะคะ ปอเอเป เปเอกเป เปโทเป้ เปตรีเป้ เปไม้จัตวาเป๋ เปเป๋ เป้ เป๊ เป๋นะคะ สามารถที่จะผันได้ครบทั้ง5เสียงนะคะ นักเรียนคะในหน้านี้เรามาฝึกอ่านผันคำอักษรกลางกันนะคะ กออัวกัวกัวเอกกัว ตออัวตัวตัวโทตัว กออัวกัวไม้จัตวากัว ตออัวตัวไม้จัตวาตั๋ว บออัวบัวบัวเอกบัว ตออัวตัวตัวตรีตัว กอเอียเกียเกียเอกเกีย บอเอียเบียเบียโทเบี้ย ตอเอียเตียเตียเอกเตีย จอเอียเจียไม้จัตวาเจีย อเอียเอียเอียเอกเอีย ดอเอียเดียเดียเอกเดีย กอเอือเกือเกือโทเกื้อ ตอเอือเตือเตือเอกเตือ จอเอือเจือไม้จัตวาเจือ จอเอือเจือเจือโทเจื้อ ดอเอือเดือไม้จัตวาเดือ ดอเอือเดือไม้เอกเดือนะคะ ปอแอแปแปโทแป้ กอแอแกแกโทแก้ ตอแอแตแตเอกแต่ จอแอแจแจโทแจ้ ดอแอแดแดเอกแด อแอแอไม้จัตวาแอนะคะ นักเรียนคะลำดับต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้วิธีการ อ่านอักษรต่ำกันนะคะ แต่อักษรต่ำเนี่ยจะมีวิธีการจำเยอะหน่อยนะคะ เนื่องจากจะแบ่งเป็นอักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ในหน้านี้นะคะจะเป็นวิธีการจำอักษรต่ำคู่นะคะ จะมีด้วยกัน 14 ตัวนะคะ มีคำว่าพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนะคะคำว่าพ่อจะตรงกับพอพานพอสำเภานะคะคำว่าค้าจะตรงกับคอควายคอคนคอระฆังนะคะคำว่าฟันจะตรงกับฟอฟันคำว่าทองจะตรงกับทอทหารทอธงทอมณโฑทอผู้เฒ่านะคะคำว่าซื้อจะตรงกับซอโซ่คำว่าช้างจะตรงกับชอช้างชอเชอนะคะคำว่าห่อจะตรงกับฮอนกฮูกนะคะ ครบ 14 ตัวนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจฝึกอ่านกันนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมนะคะ เราจึงเรียกอักษรต่ำคู่ว่าอักษรต่ำคู่นะคะ ก็เนื่องจากว่าอักษรต่ำคู่นะคะ มีเสียงคู่กับอักษร อักษรสูงนะคะ เพราะว่าผอผึ้งเนี่ยจะไปคู่กับพอพาน ซึ่งเป็นอักษรต่ำคู่นะคะฝอฝา ขอไข่ ขอขวด สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ฉอฉิ่ง ถอถุงนะคะ ก็จะไปมีเสียงคู่กับอักษรต่ำคู่นะคะ ฝอฝาเนี่ยก็จะคู่กับฟอฟันนะคะ ฝอก็คู่กับฟอนะคะ ขอไข่ก็ขอคู่กับคอนะคะ สอคู่กับซอนะคะ หอคู่กับฮอ ชอคู่กับชอ แล้วก็ถอคู่กับทอ นักเรียนคะลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นวิธีการฝึกอ่านคำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ สาเหตุที่เรียกว่าอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ เพราะว่าไม่มีเสียงคู่กับอักษรใดๆนะคะอักษรต่ำเดี่ยวจะมีด้วยกัน10ตัวนะคะ แล้วก็มีวิธีการจำคือคำว่างูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะคะคำว่างูตรงกับงองูคำว่าใหญ่ตรงกับยอหญิงนะคะคำว่านอนตรงกับนอหนูคำว่าอยู่ตรงกับยอยักษ์คำว่าณตรงกับนอเณรคำว่าริมตรงกับรอเรือคำว่าวัดตรงกับวอแหวนคำว่าโมตรงกับมอม้านะคะคำว่าลีตรงกับรอจุฬาคำว่าโลกตรงกับลอลิงนะคะ ขอให้นักเรียนไปฝึกอ่านท่องจำกันนะคะ นักเรียนคะในหน้านี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านผันคำอักษรต่ำกันนะคะ อักษรต่ำเนี่ยจะสามารถผันได้แค่3เสียงนะคะ นักเรียนจะสังเกตคำแรกของทุกบรรทัดนะคะ จะเป็นรูปสามัญนะคะ ก็คือจะไม่มีวรรณยุกต์ใดๆกำกับอยู่ข้างบนนะคะ แต่ว่าคำที่2เนี่ยจะเป็นรูปเอกใช่ไหมคะ ในทุกบรรทัดเนี่ยคำที่2จะเป็นรูปเอก แต่เสียงจะเป็นเสียงโทนะคะคำที่3ของทุกบรรทัดเลยนะคะ จะเป็นรูปโทคือใส่วรรณยุกต์โทนะคะ แต่จะเป็นเสียงตรีนะคะรูปกับเสียงจะไม่ตรงกันนะคะ อักษรต่ำเนี่ยรูปกับเสียงจะไม่ตรงกัน จะไม่เหมือนกับอักษรกลางที่สามารถผันได้ทุกเสียง รูปกับเสียงตรงกัน แต่อักษรต่ำและอักษรสูงจะมีรูปกับเสียงไม่ตรงกัน อักษรต่ำสามารถผันได้3เสียง แล้วก็มาดูในบรรทัดแรกนะคะคำว่าทานะคะทออาทาทาเอกท่าทาโทท้านะคะ ผันได้ว่าทาท่าท้า บรรทัดที่2นะคะมออามามาเอกมามาโทม้า ผันได้ว่ามาม่าม้า บรรทัดที่3นะคะชอไอชัยชัยเอกใช่ชัยโทใช้ ผันได้ว่าใช้ใช่ใช้นะคะ บรรทัดที่4นะคะคออำคำคำเอกค่ำคำโทค้ำผันได้ว่าคำค่ำค้ำขอให้นักเรียนไปฝึกอ่านผันกันเยอะๆนะคะ นักเรียนคะ เรามาฝึกอ่านผันคำอักษรต่ำกันนะคะ ไปดูบรรทัดแรกนะคะ คออำคำคำเอกค่ำ คออำคำคำโทค้ำ นออำนำนำเอกน่ำ นออำนำนำโทน้ำ ทอเอาเทาเทาเอกเท่า ทอเอาเทาเทาโทเท้า เราไปดูบรรทัดที่สองนะคะ วออายอวายวายเอกว่าย นออำนำนำโทน้ำ ว่ายน้ำนะคะ คออาคาคาเอกค่า ชอเอาเชาเชาเอกเช่า ค่าเช่า มอไอไมไมโทไม้ ทอเอาเทาเทาโทเท้า ไม้เท้า มอไอไมไมเอกไม่ ชอไอชัยชัยโทใช้ ไม่ใช้ ทออาทาทาเอกท่า นออำนำนำโทน้ำ ท่าน้ำ นออำนำนำโทน้ำ คออางอคางคางโทค้าง น้ำค้าง นออำนำนำโทน้ำ ฝอโอนอฝน น้ำฝน รอเอือยอเลือยเลือยเอกเลื่อย มอไอไมไมโทไม้ เลื่อยไม้ ขอให้นักเรียนไปฝึกอ่านกันด้วยนะคะ สำหรับในหน้านี้นะคะ เป็นสื่อการเรียนที่ครูพัชจะนำมาสอนเพิ่มเติมในชั้นเรียนนะคะ ต้องขอขอบใจนักเรียนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนแล้วก็มีผลงานที่น่ารักน่ารักมาส่งครูพัชนะคะ